สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับพรานหมีกับช่องพรานหมีล้นแหลกครับพี่น้อง วันนี้ก็พามาหาผึ้งมันเช่นเคยแล้วครับผม ตื่นเช้ามาออกบ้านก็ต้องได้ลุ้นครับผม ก็เจอแล้วแหละครับรังหนึ่งตอนนี้ก็จัดของมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องรอแต่เวลาขึ้นครับ เลยเหลาก่อนครับ นี่ก็เป็นเริ่มเก็บฤดูกาลน้ำผึ้งแล้วนะครับผม บางป่าก็ดีบางป่าก็ไม่ดีครับหัวน้ำ ป่าไหนซบก็หัวใหญ่เบลือเบละป่าไหนไม่ค่อยนั่นน้ำก็ไม่ค่อยดีครับผม แถวบ้านผมจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับผมพี่น้องเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมรังผึ้งกันเลยครับ ครับผมพี่น้องผมก็มาผ่านก่อนนะครับผมนี่ผ่านก่อนครับ <laughs> มากันเล็กหน่อยครับผม นี่ครับผมพี่น้องผึ้งอยู่ตัวนี้แหละครับ สูงเอาเรื่องอยู่นะครับผม นู่นขับรังผึ้ง ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวเอาของเราไปพบกันบนต้นนะครับผมอีกสักครู่ครับ ครับผมพี่น้องก็ขึ้นมาถึงที่เรียบร้อยครับกล้องอาจจะได้มุมนี้นะครับผมมาจัดกันเลยครับ เดี๋ยวจุดครบกันครับ ขออนุญาตจุดครบก่อนนะครับ เริ่มตอดแล้วนะครับ ครบควรขโมง โอ้ยตายตาย เมาควันครับเนาะ ตัดกันเลย ขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงนะครับผม เอาจ้ว ครับผม เต็มขอบพอดีนะครับผม ขาวๆเลยครับ ครับผมอีกรังหนึ่งครับ จัดไปครับผม ไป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  ครับผมช้ำๆเลยครับพี่น้อง ได้อยู่ครับสักสองขวด ปล่อยแม่เข้าไปครับตัวไหนไปได้ก็ไป โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจได้ด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ด้วยครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพรานหมีไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ